แดน นี่เธอมั่นใจแล้วใช่ไหม ว่าเธอจัดการทั้งเรื่องอีไมกี้ เรื่องเมียมัน แล้วก็เรื่องอีมิเลียมว่ามันจะไม่สาวมาถึงเราสองคนได้
ผมแน่ใจครับ ผมจัดการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แต่เธอไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลยนะ ว่าเธอจัดการอีมิเรียมยังไง
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณมิเรียมเลยนะครับ
ถ้าไม่ใช่เธอ แล้วใครจะเป็นคนทำ นี่เธอกำลังปิดบังอะไรฉันอยู่หรือเปล่า แดน เธอมีอะไรอ่ะ เธอต้องบอกฉันมาให้หมดนะ เราจะได้ช่วยกัน เราทำงานกันเป็นทีมนะ ถ้าใครพลาดคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็จบเหมือนกัน นี่เธอไปเอาคลิปนี้มาจากไหน
คลิปนี้ผมถ่ายเองครับ ตั้งแต่คืนที่เกิดเรื่อง
และมีใครเคยเห็นคลิปนี้อีกหรือเปล่า
ยังครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเธอส่งให้ฉันนะ และอย่าให้ใครเห็นคลิปนี้อีก เอางี้ แล้วเธอก็ลบออกจากเครื่องเธอไปเลย ฉันเป็นห่วงอะ ฉันกลัวว่าคนในคลิปเนี่ย อาจจะมาทำร้ายเธอก็ได้
แล้วถ้าผมส่งคลิปนี้คุณกีวี่แล้วอะ คุณกีวี่จะไปทำอะไรเหรอครับ แล้วถ้าเกิดว่า ตำรวจเห็นคลิปนี้อะ แล้วมันจะโยงไปถึงเราสองคนไหมครับ
ฉันไม่โง่แบบนั้นหรอกนะ เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเอง เธอแค่ฟังฉันคนเดียวก็พอ